สวัสดีค่ะ มาเป็นครั้งแรก นะคะ จะมีปัญหาเรื่องจิตนะคะ เออบางครั้งเราจะเจอคน รอบตัวเนี่ยนะคะ คือเหมือนทำอะไรก็จะเหนือเหตุผล หรือว่าเป็นคนที่ไม่เข้าใจเนี่ย ทำให้เราฟังแล้วเราต้องเก็บ อารมณ์เนี่ยมันจะ
ใช่ของของพี่มันเหมือนกับ
มันจะเครียดมากเลยแต่ว่า
เหมือนกับอยู่กับท่ามกลางคนที่ไม่ค่อยมีเหตุผล
แล้วมัน
แต่แต่เราต้องดูด้วยนะว่า เรามาอยู่ในกลุ่มคนแบบใดเนี่ยเราก็ต้องเคยมีพื้นฐานแบบนั้นมา นี้ถ้าเราอยู่ใน กลุ่มคนแบบที่ไม่มีเหตุผลแล้วเราสามารถที่จะยืนอยู่บนเหตุผลได้
อืม
นะในที่สุดเนี่ย จิตของเรามันจะออกจากกลุ่มคนเหล่านั้นคือมันจะไม่เข้าไปคล้องแวะตอนนี้จิตของพี่มันยังคล้องแวะอยู่ เข้าใจคำว่าคล้องแวะไหมคือมันติดใจ
อืม เข้าใจ
มันยังคาใจ
คาใจ
เวลาเขาไม่มีเหตุผลอะไรมาใจเราไปอยู่กับเขานั่นเท่ากับเราไปมีส่วนของความไม่มีเหตุผลร่วมไปกับเขาแล้ว
อืม อืม
นึกออกใช่ไหมคือคือจิตของเราอยู่กับคนเช่นใด
อืม
ใจของเรานะ
อืม
มันจะมีอาการว้าวุ่นตามบุคคลประเภทนั้น
อืม
แต่นี้ถ้าหากว่าใจของเรามันถอนออกมาคือไม่สนใจว่าเขาจะไม่มีเหตุผลหรือว่าเราเรา เห็นเขาแบบไร้สาระยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะ เราสามารถที่จะ ทำใจได้ว่าเขาอยู่ส่วนของเขาใจเราอยู่ส่วนของใจเรา อย่างนี้เนี่ยมันจะถอนออกมา วิธีที่จะถอนออกมา อยู่ๆไม่ใช่ไปทำไม่ใช่ไปคิดเฉยๆแบบนี้ คือมันคิดไม่ได้ ในเมื่อใจมันยังฝังอยู่มันยังมันยังฝากอยู่กับ กลุ่มบุคคลรอบตัวเรานะ วิธีที่จะถอนออกมา ก็คือให้เห็น ว่า สิ่งที่เราต้องอยู่ด้วยตลอดเวลาจริงๆเนี่ยก็คือใจของเราเอง ใจที่มันมีความว้าวุ่น อ่ามันอึดอัดเนี่ย
แล้วก็รู้สึกว่ามัน บังคับยังไงก็ไม่ได้
อ่า
คือก็เลยใช้วิธีเดียว ก็ไม่มีเหตุผลอีก เราคุยไปเรื่องนึง เขาคุยไปเรื่องนึง นี่หมายถึงลูกน้องทั่วไป โอ้ยทำให้เรานี่เกิดอารมณ์ จะทำยังไงให้อารมณ์ตัวนี้นี่ลดลงได้
เนี่ยที่ผมกำลังพูดเนี่ยก็คือตัวนี้แหละ
นะ
คือพอ พี่เผชิญหน้ากับคนที่ พูดไม่รู้เรื่องเนี่ยนะ
ฮะฮะ
มันมีอยู่สองภาวะหลักๆที่ผ่านมา
อือฮึ
ภาวะที่เกิดขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเรารู้สึกไม่พอใจ
อืม
ตัวความไม่พอใจเนี่ยมันจะโยง จิตของเราเข้ากับจิตของคนที่ไม่มีเหตุผลหรือพูดไม่รู้เรื่อง
อืม
พูดง่ายๆว่าเราจะยังติดอยู่เหมือนกับขาของเราเนี่ยจมอยู่กับโคลน
ดึงไม่ขึ้น
ถอนไม่ขึ้นอ่านะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือว่า เหมือนกับพอพี่เริ่มมาสนใจธรรมะบ้างหรือว่าอยากจะหาทางที่จะแก้ความว้าวุ่นใจบ้างเนี่ย ไอ้สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเนี่ยก็คือว่าพยายามจะลืมลืมซะ คือลืมเอาดื้อๆซึ่งมันลืมไม่ได้ เข้าใจใช่ไหมคือที่ที่ผ่านมาพี่พี่พยายามจะไม่สนใจ แบบทำทำเป็นแบบเอ้ยอย่างนี้ไม่รู้ไม่ชี้ละช่างมันอะไรเงี้ยแต่มันใจจริงๆมันไม่ช่าง
อ่าฮะ
มันไม่ยอม
ฝังไว้เยอะ
มันมันยังมันยังติดอยู่
อือฮึ
นั้นสิ่งที่จะทำแล้วได้ผลจริงๆก็คือว่า เนี่ยสองทางสองทางเนี่ยที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะที่ผ่านมาเนี่ยมันผิดทั้งคู่
อืม
มันถอนใจของเราออกมาจากคนพวกนั้นไม่ได้
อืม
นั้นต้องมีทางเลือกใหม่ ทางเลือกใหม่ที่ดีที่สุดก็คือ เอ่อเนี่ยอย่างตอนเนี้ย พี่ลองดูใจตัวเองนะมันเบาลง พี่รู้เหตุผลไหมว่าทำไมมันเบาลง
ธรรมะ
ไม่ใช่ เมื่อกี้ผมพูดว่า
ค่ะ
ทั้งสองทางที่พี่ทำมาเนี่ยทั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทั้งสองทางเนี่ยผิดใจมันถอนออกมาจากวิธีที่ผิดทั้งคู่
อืม อืม
มันกลับมาอยู่กับตัว ของของของเราเองในปัจจุบัน ใจมันเลยเบาลง คือมันไม่มีอาการผูกติดอยู่กับสิ่งที่เราไม่พอใจ ในขณะเดียวกันมันไม่มีอาการต่อต้านปฏิเสธหรือว่าแกล้งทำเป็นลืมๆเข้าใจพอยใช่ไหมคือมันมาอยู่กับตอนนี้
อือฮึ
ที่มันมีลมหายใจอยู่ตอนนี้
อืม
ที่มันกำลังนั่งอยู่ตรงนี้ ใจมันไม่ได้อยู่กับพวกนั้นละ นี้ ต่อไป เวลาที่อยู่กับตัวเอง อยู่กับภาวะขัดแย้งอยู่กับความรู้สึกไม่พอใจ ความไร้เหตุผลหรือพูดไม่รู้เรื่องของคน
ค่ะ
นะส่วนใหญ่คือ มันไม่ใช่ไม่มีเหตุผลหรอกแต่แกล้งไม่มีเหตุผล แกล้งพูดให้มันไปคนละทาง ไอ้ที่พี่เจอมาเนี่ยนะ
อือฮึ
คือมันคนมันมี common sense แหละ แต่ในเมื่อมันอยากจะแกล้งทำเป็นไขสือ ทำเป็นไม่รู้เรื่อง มันก็พูดไปอีกทางหนึ่งต่างคนต่างพูดคนละเรื่องเนี่ยนะมันเลยเหมือนกับไม่ได้ไม่ได้คุยกันจริงๆมันมันเหมือน ส่งสารจากคนละโลกอะ แล้วก็ มาจากคนละภาษาด้วย ภาษาของใจมันไม่เหมือนกันของเราจะเอาสิ่งที่ต้องการของเขาจะเอาสิ่งที่เขาต้องการ แล้วสิ่งที่ต้องการมันไม่มันไม่ตรงกัน นี้ถ้าหากว่าเราเริ่มรู้สึกถึงความขัดเคือง ทุกครั้งนะ
ค่ะ
เวลามันมีความขัดเคืองจุกจุกขึ้นมาในอกมันแน่นขึ้นมาเนี่ย
อือฮึ
เราเราเริ่มมองเห็นว่าเออเนี่ยเป็นสภาพที่สูญเปล่า คือเกิดจาก การคุยกันไม่รู้เรื่อง มันคนละเป้าเป้าหมายกัน
อือฮึ
คนละมุมมองกัน
อือฮึ
เราเห็นความขัดเคืองที่เกิดขึ้นแน่นอกเนี่ย ด้วยอาการยอมรับ ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นมา แล้วมันเกิดขึ้นมาอย่างสูญเปล่า ถ้าพี่รู้สึกถึงความสูญเปล่าของมัน
ค่ะ
ทุกครั้งมันจะหายไปเหมือนอย่างนี้
ค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยคือพี่รู้สึกไง
หายไป
ว่ามาผิดทางทั้งคู่ แล้วก็คุยกับคนที่มันไม่รู้เรื่องเนี่ย แล้วเราจะเอาให้รู้เรื่องให้ได้เนี่ย มันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นความไม่พอใจที่สูญเปล่ามันไม่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคือความไม่พอใจของเราเนี่ยไม่ได้ไปเปลี่ยนไอ้ความจริงตรงหน้า คือมันมันจะมองไปอีกมุมหนึ่ง เห็นความอึดอัดที่เกิดขึ้นเนี่ยเนี่ยอย่างตอนเนี้ย พอผมพูดเนี่ยมันมันรู้สึกแน่นๆขึ้นมา
แน่น อืมแต่บางครั้งก็ยัง
อ่า
ฝังอยู่
ทีนี้ถ้า
อย่างเราลูกน้องเนี่ยเราก็ยังฝังอยู่
ถ้าถ้าพี่รู้สึกคือคือที่มันฝังอยู่เหตุผลนะเพราะพี่นึกถึงหน้าลูกน้อง แต่อย่างเมื่อกี้ตอนวาระแรกที่มันหายไปเนี่ยเพราะพี่เลิกนึกถึง
อืม
หน้าของลูกน้อง แต่ว่ามาฟังที่ผมพูดว่าเออมันผิดทั้งสองทางเนี่ย
อืม
มันเข้ามาที่ใจ มันเข้ามาที่อาการทางใจ ที่มันผิดทั้งคู่
อืม
ทั้งในแบบที่ไปไม่พอใจแล้วก็พยายามแกล้งแกล้งลืม
อืม
เข้าใจไหมคือมันเข้าเดี๋ยวพี่ฟังดีๆนะ
อืม
ตอนแรกเนี่ยอาการทางใจของเราเนี่ยคือไปยึด ไปยึดอยู่กับหน้าของเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจิตของเราจะผูกอยู่กับสิ่งที่มันไม่ไม่มีเหตุผลไม่มีสาระ
อืม
นี้อย่างเมื่อกี้นี้ตอนที่ พี่รู้สึกขึ้นมาว่าเออมันหนักๆแน่นๆเนี่ยอย่างตอนเนี้ยที่มันหนักๆแน่นๆเนี่ย
อืม
คือตอนเนี้ยมันเป็นอาการฝืนสู้ กับภาวะ
อืม
ทีนี้เนี่ยพอเมื่อกี้เห็นไหม พอพอผมพูดคำว่ามันเป็นอาการฝืนสู้เปล่าๆมันคลายออกไป
อืม อืม
นี่เรียกว่าเป็นการเห็นภาวะของตัวเองแล้วเลิกนึกถึงหน้าลูกน้อง
อืม
มันเข้ามาที่นี่จริงๆ คือแต่เดิมเนี่ยพอเราจะ ทำเป็นลืมๆเนี่ย มันไม่ลืมจริง เรายังนึกถึงหน้าลูกน้องอยู่
ถูกต้อง
ใจมันยังผูกอยู่ แต่ทีนี้พอเรามารู้สึกถึงอาการแน่นๆตรงนี้มันมันมีแต่เราจริงๆมันมีแต่ภาวะตรงนี้จริงๆไม่มีหน้าใครทั้งสิ้น
อืม
เนี่ยอย่างตอนนี้มันคลาย ที่มันคลายออกไปเนี่ยเพราะเรารู้สึกถึงที่ตรงนี้เนี่ย
เราก็ อืม
ภาษาพระเรียกว่าทุกขเวทนา
อืม
ที่มันเกิดขึ้นในเราจริงๆ
บางครั้งเราคิดว่า นั่นเป็นความผิดเรานะที่บางครั้ง เราก็จะทำยังไงถึงระงับอารมณ์คือให้พูดแบบใจเย็นๆกับเขาสุดท้ายก็เลยแบบเออไม่ผิดฉันผิดเองสอนพวกเธอไม่เป็น เราจะทำยังไง
คือคือการการคิดแบบนั้นเนี่ย
ถึงจะว่าให้สอนเขาแบบใจเย็นๆได้ระงับอารมณ์ตัวเอง
อ่าตอนตอนนี้ผมไม่ได้พูดถึงวิธี
ฮะ
ที่จะแก้ปัญหา
ฮะฮะ
เอ่อข้างนอกเพราะว่าเรื่องแก้ปัญหาข้างนอกเนี่ยพี่อาจจะมีได้สารพัดวิธี
ใช่
ถูกบ้างผิดบ้างได้ผลบ้างไม่ไม่ได้ผลบ้างยังไงไม่รู้นะ
ฮะฮะ ฮะ
แต่ทุกครั้งถ้าหากว่าเรามองเข้ามาที่ใจแล้วเห็นว่านี่เป็นทุกขเวทนาที่สูญเปล่า
ฮะ ฮะ
เรารู้สึกเข้ามาแล้วเออเออมันไม่มีอะไรมันมันแน่นขึ้นมาเฉยๆ
อือฮึ
มันเล่นงานเราอยู่แค่นี้แล้วเราเห็นอาการแน่นตรงนั้นเนี่ยมันเข้มข้นแค่ไหนนะลมหายใจต่อมาเราจะรู้สึกว่ามันคลายออกได้เอง
อืม อือฮึ
เนี่ยตัวนี้คือจุดที่ถูกต้อง
นั่นน่ะ ฮะ
ที่ที่ที่ตั้งอยู่ในตัวเรา
อือฮึ
แล้วพอมันถูกต้องที่สภาวะข้างในแล้วเนี่ย
อือฮึ
จากนั้นวิธีการพูดหรือว่าอุบายที่จะทำให้เขาเข้าใจมันจะ
อืม
ตามมาอย่างไรเนี่ยนั่นเป็นอีกเรื่องแล้วอาจจะสำเร็จก็ได้ไม่สำเร็จก็ได้เรื่องข้างนอกแต่มันสำเร็จเรื่องข้างในคือเราทุกข์น้อยลง
อืม อืมก็อู้อืม
ประเด็นประเด็นของผมคือที่ตรงนี้มันไม่มีวิธีที่แน่นอนที่จะไปแก้ไขโลก
อืม
แต่มีวิธีแน่นอนที่จะแก้ไขเรา
ใช่
นะ
คือเวลาแน่นขึ้นมาเราก็อยากจะแก้ไขไม่ให้มันแน่นจะทำยังไงนะดูจิตยิ่งแน่น
ตัวตัวเนี่ยตัวที่คิดว่าจะทำยังไงอ่ะมันไปเพิ่มความแน่นเรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่ถ้าพี่เลิกคิด แล้วก็ดูจริงๆว่าตอนนี้มันแน่นอยู่แค่ไหนด้วยอาการยอมรับนะยอมรับว่ามันแน่นอยู่แค่ไหนมันจะคลายออกเหมือนกับที่ผมพูดไป
ปล่อย อืม อืม อืม
แล้วพี่มีความรู้สึกเออมันแน่นจริงๆด้วย
โอ้มันแน่น
แล้วพอพี่ยอมรับมันก็คลายออก
อืม
มันมีอยู่แค่นั้นเองเนี่ยอย่างตอนนี้คลายออก
บางทีเราโอ้แน่น โอ้
นะ
แน่นเหลือเกินเราจะทำไงไม่คิด หลายเรื่อง
นะ นะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ